ศุลกากรติดป้ายประกาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ แจ้งผู้โดยสารและลูกเรือ สามารถนำของใช้ส่วนตัวเข้าประเทศได้ไม่เกินครั้งละ 10,000 บาท โดยต้องไม่มีลักษณะทางการค้า ส่วนของฝากสินค้าแบรนด์เนมราคา 10,000 บาทขึ้นไปต้องชำระภาษี คาดเป็นมาตรการป้องกันกลุ่มผู้ค้าหิ้วสินค้ามาขาย รองแม่ทัพภาคที่ 1 แถลงผลประชุม จัดระเบียบรถสาธารณะ ชี้ 1 เดือนต้องเห็นผลการแก้ปัญหารถตู้ รถแท็กซี่ โดยรถตู้สาธารณะป้ายเหลือง ผู้ขับรถจะต้องมีใบขับขี่สาธารณะประเภท 2 เท่านั้น ขณะที่ปัญหาเสื้อวิน รถจักรยานยนต์แพง ต้องจบภายใน 15 วัน ชาวบ้านบ้านสำโรงเมืองนครราชสีมา ร้องจ่ายค่าน้ำประปาแพงกว่าการใช้จริง เทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ตรวจสอบ พบพนักงานจดเลขมิเตอร์น้ำประปาผิดพลาด ยอมชดใช้ค่าเสียหาย พร้อมตั้งคณะกรรมการสอบ คาดมีการทุจริต และมีรายงานด่วนแจ้งเข้ามาค่ะว่ารัฐบาลกัมพูชาได้ขอพระราชทานอภัยโทษให้กับนายวีระสมความคิด พร้อมกับปล่อยตัวแล้ววันนี้
สนับสนุนข่าวโดย
ดูแลตัวเองง่ายๆ เฮโมวิตวันวันละเม็ด